สวัสดีครับ มาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมนั้นจะไปตามตัวเลขของเชือกผูกคอของปู่สารคามนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
ในคลิปนี้ปู่มีตัวเลขอันใดก็ครับปู่คะ
โอ้ยโยมเขาเจ้าเขาเจ้าโซ่เขาเจ้าได้เฮ็ดเขาเจ้าได้เสียบ
ค่ะ อืมค่ะปู่
เมื่อวานเขา6 6 8 6 7พวกกับบอกเขาเจ้าสี่แล้วเขาเจ้า เขียนในพ่อหมดเนี่ย
ค่ะ
อันที่บางคนบอกคือเอาที่นี่น้ำเขียน เพราะ
อืม
ผมจะมีเลย6 1 7 7 6 1สี่นะ
ค่ะ
มันก็เลย
แมน
พูดเลย
คำนวณปูกับมีค่ะตัวนี้เนาะปูเนาะ ค่ะ
มาเลยเลยเฮ็ดบ่นี้เลยมาเฮ็ดให้เขาเจ้า นี่ละเฮ็ด มือวันพฤหัสไหม
โอ้ค่ะ
เพิ่นเอาวันพฤหัสได้เพิ่นเอาวันพฤหัสหลวงปู่ดีก็เอาวันพฤหัสนำ
ค่ะปู
ปลูกมือฝังคือกันนะดอกวันพฤหัส
ค่ะ
มือดีคือกันแล้วก็เลยเฮ็ดให้เขาเจ้า บาดนี้ก็เลย แต่บัดนี้บ่คันแห้งปานใดคันคอบ่คันแห้งบ่มาแห้งปานใดแต่ว่าก็เป็นตัวเลขอยู่
ค่ะปู
ตัวเลขอะ โอ้ยอยู่ในบาทมัน6 6 5 3 ตัวเลย
หก หกหกห้าบ่ค่ะปู เขียนอะไรได้บัดนี้ค่ะปู
เขียนรถแล้วมันได้3ตัวมาในตัวที่สองนี่8ไอ้ตัวที่สองนี่8 7
ค่ะ 87
สองตัวมันกอดกันเขาเรื่องมันเป็น6 6 5
ค่ะ665แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น87เนาะค่ะปูเนาะ
8 7
จ้า
อันนี้เชือกผูกคอ
ค่ะ
โอ้น้องแมวซุ่มมัน6 7คู่เดียวกันบ้านไหนมาอยู่
อืม โอ้โอ้อันที่มันเขาเนื้อหัน67น่ะเนาะปูเนาะ
ท่านเนี่ยมา บ้านเนี่ยมาอยู่
ค่ะ
แต่มาจะเสียผูกข้อเสียผูกข้อว่ากันน่ะ
จ้า เสร็จ
แล้ววันนี้
ค่ะ
วันนี้ เรียกอะไรนะได้ประจำปีปูเด้อ
เลขประจำปีค่ะปู
ประจำปีเนี่ยประจำเดือนปีของมันคือปี64
เลขประจำปีหก
ปี64เดียวเดี๋ยวมาออกเสียว่าออก65
อ๋อ โอ้ประจำปี64แต่ปูสิเอามาเอาออกปี65
วันนี้มันก็ มี กับประจำเดือนมันมีคือกันประจำเดือนเดือนเมษาหนึ่ง
โอ้เลขประจำเดือนเมษา
1 เมษามันมีเด้อ
ค่ะ
มันมี เขียนไว้ ใส่กระดาษไว้หมดลืมหมดละ
ค่ะปู่
ยังถึงศาลาอยู่
ค่ะ
ยังศาลาจะหาเบิ่งกัน
ค่ะ
วันนั้นอย่าง กินในน้ำมันนี่
ค่ะ
ต้อง โหโยมมันต้องเจ๋งๆเลยว่ะนี่คือเราที่เขาอีเด้
ค่ะปู่
มักบ่คักเลย บัดนี้แม่หกยังไงมาได้หกหกเดี๋ยวนี้ก็ ที่ได้บาทเพิ่นเพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นเอาเพิ่นเมียบ้านนำ
จ้า
ว้ายเพิ่นถึงคนละแสนหมดเนี่ย
โชคดีนะปู่เนาะ
เอ้ยถือแล้วเหมือนว่ากันคนถือพวกนี้หน่อยเด้
แม่นค่ะปู่
ถามว่าเบิ่งช่องใดเบิ่งแล้วรวยหาเก้าเพิ่น เบิ่งแล้วรวยหาเก้าถึงสติดีก่อนเบิ่งเก้าหาว่าโชคเด้
ค่ะ เก้าหามาส่งยังส่งน้อยอยู่โอ้ยช่องใหญ่เพิ่นมาถือระงับบ่ให้ลงคลิป
นี่เนี่ย
ค่ะ
เดือนเมษา
ค่ะปู่
1 เมษาเนาะ
แม่นค่ะ
1 เมษา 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 มาคักเลย 1 เมษาวัน
ตัวใดครับปู่
270
270ค่ะ
ข้างล่าง ข้างล่างอีกอะ 05
ล่าง 05ค่ะปู่
มีตอนนี้ละอัน
ค่ะ
ประจำปีเดือน
โอ้ประจำปี64แล้วก็ประจำเดือนเมษายนสามตัวค่ะ วันที่ 1 เมษายนเนาะค่ะเนาะปู่เนาะ
270สิมาอีกคือไดเนาะเนาะ
270ล่าง 05ค่ะปู่
อันอยากที่อยากเสี่ยงโชคว่าเสี่ยงที่กันเสี่ยงตัวละเสี่ยงตัวละใบก็ได้
จ้ะ
ใบละ
ค่ะ
เพราะว่าพอมันมาสั่นล่ะมันก็บ่กินศูนย์เนี่ยมันเคยออก
ค่ะปู่
บ้องเบิ่งหั่นล่ะแต่ว่าอันนี้ประจำเดือนประจำปีเด้อ
ค่ะปู่
แต่ว่าเลขกันอะไรเลขปูนมักบ่
จ้า
ข้างล่าง 56
ก็ปู่มางวดนี้ปู่มาหาหกบ่คะล่าง
มักกันมักประจำวันประจำวันศุกร์นะ
โอ้ค่ะ
ประจำวันศุกร์นี่มันสิมี 635
ค่ะ
แล้วก็ 543 ตัวรอง
เอา จดเลยได้เด้อปู่ จดบ่คะ
ฮะ
อันตอน 635543 อิหยังหั่น จดบ่คะ ประจำวันศุกร์ เอาลง
โยมจดไว้ให้เขาเจ้าทบทวนกันคือกันนะ ต้องไม่ง่าย
ค่ะ เลขประจำวันศุกร์เนาะค่ะปู่เนาะ
เออ วันศุกร์ วันศุกร์ เลขวิ่งมัน เลขวิ่งมันมี
ค่ะ
เลขวิ่งมันมี 6 6 กับ 3
เลขวิ่งมี 6 กับ 3
สอง ขนาดสองตัววะ
ค่ะ
สองตัว 6 กับ 3
อันเลขประจำวันศุกร์มีตัวใดแน่ก็ค่ะปู่
635
635
เออ ตัวเด่น
เด่น
ตัวรองนี่ 543
รอง 543 ค่ะปู่
เออ บัดนี้มันบ่ได้ชนกันบัดนี้
ค่ะ
มันชนกันก็คือ 635
ค่ะ
543 5 สองตัว 3 สองตัว มันชนกันไหม
โอ้ มันชน จ้าปู่
บาดนี้สังเกตได้สิว่านี่ ตัวที่มันมาชนกันคือตัวไหนวะนี่ 4 กับ 6
ค่ะ
มันมาคนละตัว
ค่ะ แม่น แม่น แม่นค่ะปู่ 4 กับ 6 แม่นอีหลีค่ะ
ว่านี่ 284 มันมา 8 หลักร้อย
ค่ะ
284 บัดนี้รองมันนี่กะ ตัวรองมันเป็น 6 6 4 642
642
มันเลยชนกันนี่ ผู้น่ะ ผู้ได้จับเอา มันบ่สังเกตว่า มันมานี่ มันมานี่ มันมาคือตัวบ่ซ้ำกันไหม
จ้า
เออ นั่นเห็นบ่ มันมา แต่ว่างวดนี้นี่ก็ 64 นี่ 64 นี่ก็ประมาทบ่ได้ ที่นี่ เพราะว่า 6 ร้อยออก 64 นี่ก็ได้คือกันด้วยเนาะ เอฟซี
ค่ะ
เอฟซีนี่ต้องฉลาดเด้ ต้องวิเคราะห์ดีๆ ว่า เว้ย ปู่สารคามบอก 56 ดันออก 64 อยู่ดีกว่า
<laughs> ค่ะ
แต่ว่า เออ แต่ยังไม่ดีเลย แต่ว่า คือเลขตัวนี้นี่ น้ำมนต์นี่เนาะ
ค่ะ
น้ำมนต์นี่ปู่เฮ็ด ก็บ่ได้ว่าซ้ำมาหยังดอกแต่ว่าเอ็ดไปนี่มันสิแล่นติ้ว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 ขึ้นเป็นเลข5พอจากนั้นก็เป็นเลข6จากเลข6เลยว่าเป็นเลข6อีก
อืม
มันก็หมุนหนีไปว่านี่พอจะเทียบลงไปอีกแล้วติ้วติ้วติ้วกลายเป็นเลข8 พอโดนก็เลข7
ค่ะ โอ้ค่ะปู่
ก็เรียกว่า87
จ้า
ก็เพิ่นก็สิซื้อมื้อนี้ละเพิ่นเขาเจ้ามั่นใจครับน้ำมันต์น้ำตาเทียนนะ
จ้าแม่นอยู่ดอกปูหนึ่งกะโอ้คักนอนน้องแมว
แต่ว่าปู่นั่งสมาธิบัดนิมิตไปเห็นนั่น56ตัวนี้ล่ะ
โอ้ค่ะปู่
เออ56
56มันก็ตรงกันกับเลขเสือกอยู่ได้ล่ะค่ะปู่เนาะ
เออเลขคำนวณปู่นี่ก็ปู่ก็
เอ้าก็หลุดไปเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง
มันคือตัดไป
มันตัดไหมคะปู่ก็บ่รู้คือกันค่ะ
เออระบบเขาว่าเนาะ
จ้า <laughs> ค่ะปู่
ของปู่ก็ระบบคันอันนี้มันก็สิมันติดตัดคือได้ว่าระบบมันเป็นว่าระบบ15นาทีอะ
ค่ะวันหนึ่งของก็10 นาทีนึงมันตัดซื้อค่ะปู่
เออแต่ว่าแต่ที่เก้าหาผ้า
อ๋อ พระโชคค่ะ
เออตัวหาผ้าโศกนี่นะเอาไปนอนฝันมันคำมันเขายังค่อยซื้อได้เห็น5665นี่เขาเป็นตู้นี่มักจนเต็มร้อยแล้วตัวนี้ให้
ค่ะปู่
ให้ก้อนหมูเลย
ค่ะ
เออให้ก้อนหมูเลย
จ้าปู่ค่ะ
แต่ว่าอันต้องเป็นเลขอันต้องเป็นเลขตัวนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตัวที่ไม่มาตัวที่มาด้วยกันเนี่ย772อ่ะ
ค่ะ
เออแต่ระวังดีๆนะ
ตัวที่บ้านน้ำกันน้องวันนั้นก็ออกคักแต่ได้เนาะปู่เนาะ
905นะเชียงใหม่ถืองวดแรกก็เพิ่นถือครับเพิ่นหนีเพิ่นหมดหนีได้400,000
จ้าโอ้สะอ่อนน้ำเพิ่นเนาะปู่เนาะ
เออสะอ่อนเพิ่นคนติดหนีเนาะมันก็หมดหนีมันก็สบายตัว
แม่นค่ะ โอ้หมดหนีวิทย์หนีเลย400,000
เพิ่นได้แต่น้ำปูล่ะเพิ่นโทรเอาน้ำปูเด้
อ๋อเพิ่นโทรมาหาปู่โดยตรงเลยบ่คะ
เออเพิ่นว่าเพิ่นนั่นโทรเอาเบอร์โทรนำเบิ่งแล้วรวยหาเก้าว่าซั่น
ค่ะ
นะเพิ่นเลยโทรมาขอกระตุ้นปูก็เลยส่งไปให้
อืมจ้ะปู่
ส่งไปให้แล้วเพิ่นส่งมาสองงวดแล้ว
ค่ะ
เออก็ส่งไปบ่ประมาณก็67บ่นั้นก็05
จ้ะปู่ ค่ะ
บ่ก็180,000
อืม
เจ็ด ซื้อ502บักหลาย
ค่ะ
อันนั้นมัน4 แสน 4 แสนน่ะ เพิ่นว่า
ค่ะปู่
เออ
โอ้ จะมันดีเนาะปู่เนาะ
อันมันบ่ออก มันออก 0 <laughs> ออก 03 เหมือนออก 02
ค่ะ
เอานี่ ปิดเลย
จ้ะ
แต่ว่านี่นี่ปู่ก็มักอยู่เด้ อัน 77 772
เลขที่มาด้วยกันเนาะปู่เนาะ
เออ นี่แหละเลขที่มาด้วยกัน 772 นี่ปู่มัก ปู่ก็ดีหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ดอก คันมันมา คันได้มาอยู่
ท่านได้มาอีกสักสองสามมื้อพุ้นล่ะเนาะปู่ค่ะ
เออ
ค่ะ เอาบัดนี้
เตรียม
จ้า
นี่ปู่ก็ย่างกำลังเฮ็ด กำลังย่างไก่
ว่า โอ้ย จะมันเฮ็ดนำดีเนาะปู่เนาะ เอาปู่ บัดนี้ครบเวลาแล้วเด้อค่ะ
ครบแล้วติ
จ้า
เออ เจริญพรเด้อ ช่องของเบิ่ง
เจ้าหาพาโชคค่ะ ค่ะ
เจ้าหาพา เออ ผู้ใดญาติโยมกดช่องนี้ละ เลื่อนไปเก้าหาพาโชคปุ๊บ เห็นปู่สารคาม กดจิ้มลงไปเบิ่งโลด
ค่ะ
ของแท้ แต่มันของปลอมของแท้
ค่ะ
ของแท้ เสียงแท้
เสียงแท้ โตแท้
เออ บ่ได้ว่าปีบ่ได้มาแล้วคือ เลขที่ปู่มาก็คือล่างนี่
ค่ะ
56
จ้าปู่
56
ค่ะ
ปู่สิมักตัวอื่นก็ละ มันก็หลายตัวแน่ แต่มันก็ซ้ำๆกันอยู่หั่นละ
จ้า มันก็ซ้ำกับวนอยู่ในนี่แหล้วเนาะปู่เนาะ
เออ ก็บ่หลายหางปานใดดอก มันก็ ทางที่ปู่ปล่อยไป ปู่ก็ลืมเนี่ย ปล่อยไปได้งวดแรก
ค่ะ
เออ ปล่อยตัวใดเนี่ย ปู่ลืม ต้องไปเบิ่งอีก
ค่ะ
ญาติโยมเด้อ นอนหลับฝันดี คืนนี้ละ เพิ่น คันเพิ่นลงคืนนี้ก็กดเบิ่งคืนนี้ คันเพิ่นบ่ได้ลงก็มื้ออื่นเช้าพุ้นนะ ค่อยสิกดเบิ่ง
จ้า
เชือกผูกคอ จากปู่สารคามมาแล้ว 665
ค่ะ
กับ 87
ค่ะปู่
ตัวซื้อบนซื้อล่างวันนี้เด้อ ญาติโยม เอา เจริญพร มีความสุขความเจริญเด้อ
และนี่ก็คือเลขทั้งหมดของปู่สารคาม เป็นเลขเชือกผูกคอนะครับ นั่นก็คือ 665 แล้วก็ 87 ส่วนเลขประจำปีนั่นก็คือ 64 เลขประจำเดือนเมษายน นั่นก็คือ 270 เลขล่างก็คือ 50 เอ้ย 05 นะครับ ส่วนเลขประจำวันศุกร์ เลขเด่นนั่นก็คือ 635 เลขรองนั่นก็คือ 543 ส่วนเลขล่างก็คือ 56 แล้วเลขวิ่งนั่นก็คือ 6 กับ 3 นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ